ญาติดอกมันแตกหรอกไม่น้อย
เหยียบไก่
โอ้
โอ้ ว้าว ว้าว
ต่อ
ต่อ
ไปไหนละ
ไปไหนละ
มีบอกไง
อีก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 
ของไง
ก็บอกซื้อแบบนี้มันเลยดี
เบิ่งดิเบิ่งดิว่ามันจะเป็นยังไง มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟ ว้าว
ไปให้มันงาม
คือว่าเดี๋ยวลมมาใส่
ไม่เอาละมันเล็กมันไม่ร้อน
ไม่เป็นไรขึ้นมันก็ซื้อได้
เอาไปด้วยดิ
อ๋อบังมัน
ว้าว
บางไหนบางไหนดิ
บังบังได้ล่ะ
หน่อยก่อน
เออได้ได้ได้บังน้อยบังน้อย
บางละหนึ่งบาทแถม
บางน้อยจับอยู่เลย เขาจับจูดซะบางน้อย
อย่าจับ
เอออย่าลงหูใหม่ บางน้อยเขาจับจูดได้ตัว
พ่อปล่อย
จุดก่อนจะค่อยปล่อยจุดก่อน
เออจุดไปตัวเนี่ย
เขาจับจูดตัวค่อยน้อยเขาบ่ใส่ฐานหรอก จับกับมันมันดันจูดโยน ปล่อยเลยปล่อยเลย มันดันก่อนดีมันดันก่อนวิ่งขึ้นไปหมดซ้ำ
พี่พี่ไม่ทัน
ก็บอกแล้วให้ปล่อย
เขาแถมเขาแถมมา
มันบ่แม่นดอกมันมันขายมาตัวขายกันซื้อดอกมัน
อย่าไปซื้อพ่อบอกว่าอย่าไปซื้อ
ซื้อได้บางว่าสิมันบ่มีมือ
มันเสียถิ่นไม่ซื้อมา
บ่มีมือเห็นบ่บ่บ่ได้รันเขาเห็นบ่
เอาบังใหญ่เลยพี่ พี่บังใหญ่ตัวนี้โอพี่มาถ่ายไหม
ยังพ่อถ่ายให้หน่อย
เออ โอ้บังใหญ่
บางใหญ่อย่าเพิ่งจุด
แม่
จุดรถจุดรถจุดรถ
นี่แหละนี่ไปเลย
มันติดทำ โอ้ยจุดเสาไฟหน่อยครับ
โอ้บังใหญ่จะให้ดีๆนะนี่มันเป็นโม่ต้องไปเลย
บ่มีมือเลย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
บางใหญ่เลยเหรอ
โอ้ my god
มาจุดบางใหญ่เลยเด้อ
ได้บังใหญ่เลยอุ้ยบังใหญ่บังใหญ่เลยเด้อพี่น้อง ถอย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 ก่อน ถอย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  ต้องถอยไกลๆหน่อย ถอยไกลๆเย็ก โอเค เบิ่ง
เอาเห็นบางนั้นบ่
บ่เห็นนะ
จุดบางใหญ่เลยเด้อก่อน
จุดบังใหญ่แล้วได้
มาเบิ่ง
มาเบิ่ง
แต่แต่มึงเด้อ
บ่อยากเบิ่งกะบ่ต้องเบิ่ง อ้าว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ยัง ตรงฐานใหญ่เหรอ
ไฟพนมไพร
ไฟพนมไพร
เอาโยพี่ไปถ่าย
บ้างน้อยกัน
เออ
พี่จะรับใส่ถัง มีทางดีวะ
บังบังบัง